นานามิ เซกิเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่เมืองฟุนาบาชิ จังหวัดชิบะนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร นานามิ เซกิ เธอเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพชาวญี่ปุ่นในตำแหน่งเซตเตอร์ เธอเป็นส่วนหนึ่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เซตเตอร์ก็คือผู้ควบคุมเกมรุกของทีมนะครับ ซึ่งก็เป็นบทบาทสำคัญในการกำหนดจังหวะและทิศทางการบุก สำหรับทีมชาติญี่ปุ่นแม้จะไม่ได้มีผู้เล่นหน้าบล็อกที่รูปร่างสูงใหญ่ แต่ก็ชดเชยด้วยเกมรับที่เหนียวแน่น ช่วยกันรับบอลให้เข้ากับเซตเตอร์ในโซน นั่นก็ทำให้พวกเขามีเกมรุกที่หลากหลายขึ้นมาได้นั่นเอง นานามิ เซกิ เกิดที่เมืองฟูนาบาชิ จังหวัดชิบะ และมีพี่สาวหนึ่งคน เธอได้รับแรงบันดาลใจจากพี่สาวให้เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเลยนะครับ นานามิก็ตัดสินใจเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมคาชิวาอิ หลังจากชมการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของออลเจแปนเมื่อครั้งที่เธออยู่ชั้นมัธยมต้นนั่นเองนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก และได้อันดับสองในการแข่งขัน ต้นปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสี่ เธอก็ได้แข่งขันวีลีกญี่ปุ่นในฐานะผู้เล่นของโทเรเอโรนั่นเอง และเธอก็ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกหรือ เอฟ ไอ บี บี ประจำปี สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกประจำปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ และก็วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในตอนเริ่มต้นของเธอขณะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนประถมศึกษาโฮเตนิชิเทศบาลเมืองฟูนาบาชิเธอก็ได้เป็นสมาชิกของสโมสรซึคาดะ และก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันคันโตทัวร์นาเมนต์และนำทีมในตำแหน่งเซตเตอร์แบ็กและเป็นกัปตันทีมในชั้นประถมศึกษาปีที่หกอีกด้วย ที่โรงเรียนมัธยมต้นเกียวดะเทศบาลเมืองฟุนาบาชิ เธอเริ่มเล่นตำแหน่งเซตเตอร์ตั้งแต่ชั้นปีที่สอง เมื่ออยู่ชั้นปีที่สามและเล่นทูเซตเตอร์ก็ได้การแข่งขันวอลเลย์บอลระดับมัธยมปลายฤดูใบไม้ผลิซึ่งโรงเรียนมัธยมปลายคาชิวาอิจังหวัดชิบะคว้าอันดับสามมาได้นะครับ และเธอก็ใฝ่ฝันที่จะเป็นเซตเตอร์เซตลูกให้เอสสองคนก็คือมินามินากาโมโตะและเรอิคุโดะซึ่งขณะนั้นก็ยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายชั้นปีที่สองเธอจึงตัดสินใจเข้าเรียนที่โรงเรียนเดียวกันนั้นนั่นเองนะครับ ตอนที่เธอเข้าโรงเรียนครั้งแรกเธอก็เล่นตำแหน่งตัวรุกนะครับ แต่ต่อมาก็ได้เปลี่ยนไปเล่นตำแหน่งเซตเตอร์ โค้ชของเธอในขณะนั้นบอกว่าถ้าคุณทำคะแนนจากตรงกลางไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถชนะเกมได้ ดังนั้นเธอจึงเริ่มมุ่งเน้นไปที่การเล่นเซตเตอร์ในตรงกลางนั่นเอง ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก เธอได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกทีมชาติสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียหญิงเยาวชนครั้งที่ สิบแปด หรือ ยู สิบเก้า นั่นเอง